นาเป็นครูครับไว้บูชา ชมการแสดงครับวันนี้ จักรพรรดิดำ ขอบคุณบรรดาแฟนๆครับคุณพี่น้องชาวกระตั้วครับ ใครหิวข้าวไปทานข้าวก่อน ไม่ต้องรีบครับเวลาท่านมีเยอะเหยียบหัวตัวสองครับ นี่ครับ ตัวเดียวครับ อย่าลืมครับเสียงตบมือดังๆให้กึกก้องไปเลยครับโอ้โห นี่ครับ กลับมาแล้วครับจักรพรรดิดำไปเดินแถมด้วยเออนี่ครับแหมได้ใจ นี่ครับเก็บให้อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับมาวัด คุณเสือใหญ่มาเองครับเสียแขกหรือว่าคุณแขก เสียบโอ้โห ขอเสียงตบมือครับจักรพรรดิดำกลับมาอีกแล้วนี่นะครับ เราเป็นกำลังใจครับผลงานดีๆนะครับ